E aí, D J Henrique de Ferraz, tá respeitando ninguém.
D J Henrique de Ferraz.
สวัสดีครับ พบกับตูนเวิลด์อีกครั้งนะครับผมกับวันนี้นะครับผมเราจะมาพบกับ deck ของ ยูเซ นะครับเวอร์ชันสามนะครับพิเศษแปลไทยรหัสหนึ่งสองสี่หก ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโอ้โหเท่ระเบิดระเบ้อเลยนะครับผม มาดูข้างในนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้channel เราก็จะ ลาเว้น ลาเว้นช่วงการเมือง อย่าให้การเมืองมันเข้ามาใน channel เราได้อ่ะเรามาดูว่า deck นี้จะมีอะไรกันบ้าง โอ้โห ว้าว เนื้อ deck นี่ทำละเอียดดีมากเลยนะครับผม มี Buster Mode มาให้ด้วยนะครับ Damage Eater เซเวียสตาร์ดากอนนะครับผม ว้าว เฮ้ย สุดยอดอะตัวเนี้ย ผมชอบมากเลย Shooting Star ก็มาครับผมเซอ่า Star Dragon นี่ไง ร่าง Buster Mode นะครับผมมังกรเซเวีย เรามาแยกนะครับผม มังกรแล้วก็การ์ดต่างๆ นั่นเอง อ่า เวทมนต์เวทมนต์ไว้นี่เป็น ก็ในตัว deck ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมีเซนโคลืมลืมลืม เนื้อการ์ดนี่ล็อตใหม่เลยนะครับผม ก็เนื้อละเอียดดี จริงๆ พี่ก็สนับสนุนให้น้องนะครับ ซื้อของแท้กันนั่นเอง แต่ว่าเนื่องจาก ของไทยเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ การ์ดพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดปลอม นะ ถึงจะเป็น สี่สิบ บาทก็เถอะ แต่ว่า คือเอาง่ายๆอันนี้มันเรียกว่าการ์ดปลอม แต่มันเป็นการ์ดปลอมที่แปลและเนียนที่สุด ปกติการ์ดปลอมมันจะแปลแบบเวอร์วังแล้วก็มีดาวรอบตัวนั้นมันไม่ใช่นะ แต่เนี้ยถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับผม ก็เลยเป็นการ์ดไทย แต่ว่าไม่ใช่ของแท้ ของแท้จะเป็นราคาที่มันจะสูงนะ และอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นภาษาเกาหลีนั่นเอง ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นมังกรฟิวชั่น อ่ะ มันเป็นนักรบมังกร มันเป็นมังกรฟิวชั่นสิถูกละ การ์ด synchro ให้มาทั้งหมด ห้า ใบนะครับผม monster สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด ใบด้วยกัน เวทมนต์ให้มาทั้งหมด ห้า ใบด้วยกัน แล้วก็กับดักนี่ให้มาทั้งหมด เจ็ด ใบนะครับผม ตัวแรกก่อนมาเลยนะครับผม ก็เป็นมังกร synchro มังกร fusion effect นะครับผมธาตุลมเลเวลเนี่ยอยู่ที่ สิบ ดาวด้วยกันนะครับผม ถือว่าเลเวลเยอะเลย มี attack ที่ สามพันสองร้อย ครับ defense อยู่ที่ สองพัน นะครับ มังกร fusion effect มังกร synchro เผ่ามังกรหนึ่งตัวนะครับ กับ monster เผ่านรกหนึ่งตัว ก็เทอละครั้งเนี่ยการ์ดใบนี้สามารถรีมูฟมอนเตอร์ Synchro เผ่ามังกรจากสุสานออกนอกเกมเนี่ยทำสำเร็จนะครับจนกระทั่ง end phase เนี่ยการ์ดใบนี้จะกลายเป็น monster effect monster ตัวนั้นนะครับ แล้วก็ได้รับเอฟเฟกต์ตั้งต้นของ monster ตัวนั้นมาด้วย แล้วก็นะครับผมเอฟเฟกของมันคือเมื่อการ์ดนี้อยู่ในสภาพโจมตีเนี่ยเอฟเฟกต์การ์ดผู้เล่นฝั่งข้ามนี้มีผลทำให้ damage กับ life point เราเนี่ยจะกลายเป็นเพิ่ม life point ของกลายจะกลายเป็นลด life point ฝั่งตรงข้ามแทน สมมุติว่าเราโดนเนี่ยเอฟเฟกที่ทำให้ life point เราลดอีกฝ่ายลดแทนนะครับผม นี่แหละ เราจะเปลี่ยนการรีวิวใหม่นะครับ เป็นการรีวิวแบบที่มันจะให้กระชับนั่นเอง อ่ามาดู monster ตัวต่อไปครับ monster Synchro ธาตุแสงเนี่ยเลเวลสองดาว Attack สองร้อย Defense หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เครื่องจักร Synchro Tuner Effect monster Tuner หนึ่งตัวนะครับ กับ monster ที่ไม่ใช่ Tuner หนึ่งตัว เมื่อใช้แบบ Synchro สำเร็จเนี่ยจั่วการ์ดติด deck เราได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ในช่วง main phase ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดนี้ที่หงายหน้าอยู่บนสนามเรา อัญเชิญแบบ Synchro โดยใช้การ์ดใบนี้ที่หงายหน้าบนสนามเรานะครับเป็นวัตถุดิบในการ Synchro ช่วง main phase ฝั่งตรงข้าม สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้นะครับ ปกติ Synchro เราใช้ในช่วงของเรานั่นเอง ต่อมา Stardust Dragon นะครับผม ธาตุลมเลเวลแปดดาว Attack สองพันห้าร้อย Defense สองพัน นะครับ มังกร Synchro Effect monster Tuner นะครับ กับ monster ที่ไม่ใช่ Tuner หนึ่งตัวขึ้นไป ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ย ถ้ามีเอฟเฟกต์การ์ดเวทมนต์การ์ดกับดักหรือเอฟเฟกต์ monster นี้มีผลทำลายการ์ดบนสนามเนี่ย สามารถ release การ์ดใบนี้นะครับผม แล้วก็สามารถทำให้การสั่งใช้งานไร้ผลและทำลายทิ้ง นอกจากนี้นะถ้ามันการ์ดใบนี้มันตายด้วยเอฟเฟกต์ของตัวมันเองเนี่ย สามารถผุดขึ้นมาจากสุสานนะครับผม ได้นั่นเอง ง่ายๆเหมือนแบบ release ตัวมันนะครับผม แบบในหนังเลย ต่อมา Shooting Star Dragon นะครับ มาด้วยเลเวลสิบ ดาวอ่าธาตุลม Attack สามพันสามร้อย Defense สองพันห้าร้อย มังกร Synchro Effect นะครับ monster Synchro Tuner หนึ่งตัวกับ Stardust Dragon สามารถเลือกสั่งใช้งานเอฟเฟกได้หนึ่งอย่างนะครับ แสดงใบบนสุดจาก deck ของเราเนี่ยห้าใบ แล้วมันสามารถโจมตีได้ตามจำนวน Tuner ที่เราเปิดเจอนั่นเองนะครับผม จากนั้นนะให้นำการ์ดทั้งหมดที่ แสดงด้วยวิธีนี้นะครับกลับเข้า deck แล้วทำการสับ deck หากมีการสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดที่มีผลทำลายการ์ดบนสนามเนี่ย และเมื่อ monster ของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามทำการโจมตีเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ออกนอกเกมทำให้การโจมตีไร้ผล ในช่วง end phase นะครับจบ turn ที่การอัญเชิญการ์ดใบนี้จะถูกรีมูฟออกนอกเกมด้วยวิธีนี้ลงมาบนสนามเรา ก็เหมือน Stardust Dragon แหละ แต่มันต่างจาก Stardust Dragon ตรงที่ว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถ release กระทั่งแม้กระทั่งการโจมตีได้ แล้วถ้ามันตายด้วยเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยก็อัญเชิญออกมาแค่นั้นเอง ต่อมา monster Synchro ธาตุดินนะครับผมเลเวลหกดาว Attack สองพันสี่ร้อย Defense สองพัน เป็นเผ่านักรบนั่นเองนะครับผมดิวซิงคอนนะครับกับ monster ที่ไม่ใช่ Tuner หนึ่งตัวขึ้นไป เทอละครั้งในช่วง main phase เรานะครับ เราสามารถลดพลังโจมตีการ์ดใบนี้ลงครึ่งหนึ่ง ใน turn นี้การ์ดนี้สามารถโจมตี life point ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้โดยตรง turn ละครั้งเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ให้รีมูฟการ์ดใบนี้ออกนอกเกม และในช่วง end phase ถัดไปของเราให้เชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ที่ถูกรีมูฟออกนอกเกม กลับเข้ามาบนสนามเราและนำ monster จากสุสานเรากลับขึ้นมือหนึ่งตัว แสดงว่าการ์ดใบนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีนะ คือเราพลังโจมตีมัน สองพันสี่ร้อย ก็เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย เข้า life point ฝั่งตรงข้าม ต่อมาเซเวียสตาร์ดากอนธาตุลมเลเวลสิบดาว Attack อยู่ที่ สามพันแปดร้อย Defense อยู่ที่ สามพัน มังกร Synchro Effect มังกรชำระบาปเซเวียสตาร์ดากอนสตาร์ดากอน และก็ monster ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไป ใน turn ผู้เล่นทุกฝ่ายเนี่ยเมื่อผู้เล่นฝั่งข้ามสั่งใช้งานเอฟเฟกของการ์ดเวทมนต์การ์ดกับดักหรือเอฟเฟกต์ monster สามารถบูชาการมีที่เพื่อทำให้การสั่งใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนั้นได้ผล ก็คือถ้าเป็นเซเวียเนี่ยเอ้ยถ้าเป็นสตาร์ดากอนปกติเนี่ยมันจะทำแค่ทำลายการ์ด monster บนสนาม แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือสามารถเมื่อมีอีกฝ่ายสั่งใช้งานการ์ดเนี่ยก็สามารถทำให้ไร้ผลได้เลย ถือว่าโหดอยู่นะ และถ้าหากทำสำเร็จเนี่ยให้ทำลายการ์ดทั้งหมดบนสนามผู้เล่นฝั่งตรงข้าม และ turn ละครั้งเราสามารถเลือกทำให้เอฟเฟกต์ monster ที่หงายหน้าบนสนามหนึ่งตัวไร้ผลด้วยจนกระทั่ง end phase เลย และใน turn นี้เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์หนึ่งอย่างของ monster ที่ถูกทำให้ไร้ผลด้วยวิธีนี้ได้หนึ่งครั้ง ในช่วง end phase ให้นำการ์ดนี้จากบนสนามกลับเข้า deck และอัญเชิญแบบพิเศษ Stardust Dragon จากสุสานมาได้ ถือว่าโหดนะ โหดอยู่ ต่อมาธาตุแสงนะครับ เลเวลหนึ่งดาว Attack Defense เท่ากับศูนย์มังกร Tuner Effect สามารถเชิญ monster คำว่าเซเวียได้เท่านั้นนะครับ อัญเชิญ monster Synchro เนี่ยคำว่าเซเวียได้เท่านั้น ต่อมาก็เป็น Stardust Dragon Battle Mode ธาตุลมเลเวลสิบดาว ใช่ไหมสี่ แปด สิบ Attack สามพัน Defense สองพันห้าร้อย มังกร Effect อัญเชิญแบบพิเศษโดยผลของเอฟเฟกของการ์ด Battle Mode เท่านั้น เมื่อมีการใช้การเวทมนต์การ์ดกับดักหรือเอฟเฟกต์ monster จากบนสนามบูเชนการ์ดมีทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดดังกล่าวไร้ผล และทำลายทิ้งในช่วง end phase ที่สั่งใช้งานเอฟเฟกต์นี้ สามารถเชิญแบบพิเศษการ์ดมีจากสุสานลงมาบนสนามได้ และหากการ์ดมีถูกทำลายจากบนสนามอัญเชิญแบบพิเศษ Stardust Dragon จากสุสานได้หนึ่งตัว ตัวนี้นะครับธาตุดินเลเวลสามดาว Attack แปดร้อย Defense สามร้อย เครื่องจักร Tuner Effect หาก monster เผ่ามังกรบนสนามเราโจมตี monster ที่อยู่ในสภาพตั้งป้องกันก็ให้สร้างความเสียหายกับ life point ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามตามผลต่างนั้นด้วย turn ละหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเราทำ damage ความเสียหายจากการต่อสู้กับ life point ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามสำเร็จ เราสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบ ต่อมา monster ธาตุแสงเลเวลสองดาว Attack หนึ่งร้อย Defense เก้าร้อย มังกรเอฟเฟกสามารถอัญเชิญแบบพิเศษในสภาพตั้งโจมตีได้เท่านั้น โดยส่งการ์ดในโซนการ์ดเวทมนต์หรือการ์ดกับดักลงของเรานะครับ ลงสุสานหนึ่งใบ ก็ถือว่าอัญเชิญแบบอื่นไม่ได้เลย ต่อมาธาตุไฟเลเวลสามดาว Attack หนึ่งพัน Defense ห้าร้อยนะครับ สามารถบูเชนการมีและเลือก monster ที่หงายหน้าตั้งโจมตีบนสนามหนึ่งตัว monster ที่เลือกจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย จนกระทั่ง end phase เป็น monster เผาเครื่องจักร ต่อมาก็เป็น monster ธาตุแสงเลเวลหนึ่งดาว Attack หนึ่งร้อย Defense หนึ่งร้อย มังกรเอฟเฟกอัญเชิญ Synchro Stardust Dragon สำเร็จ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษการมีจากสุสานลงมาในสนามสภาพตั้งโจมตี นอกจากนั้นการมีจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ทันทีละครั้งนั่นเอง ธาตุลมเลเวลสองดาว Attack ศูนย์ Defense เก้าร้อย สัตว์นก Effect turn ละสองครั้งการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจาก battle ธาตุไฟเลเวลหนึ่งดาว Attack สามร้อย Defense สองร้อย นักรบเอฟเฟกหากบนสนามมี monster tuner หงายหน้านะครับ เราสามารถใช้แบบพิเศษการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาบนสนามในสภาพตั้งป้องกันได้ ตราบเท่าที่การ์ดใบนี้หงายหน้าบนสนาม monster เผ่านักรบที่หงายหน้าบนสนามเราทั้งหมดจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สามร้อย ธาตุดินเลเวลสี่ดาว Attack ศูนย์ Defense หนึ่งพันห้าร้อย นักรบเอฟเฟกหาก monster อยู่สภาพตั้งป้องกันบนสนามถูกโจมตี ในช่วงจำนวน damage step นั้น สามารถส่งการ์ดใบนี้จากมือลงสุสานเพื่อเพิ่มพลังป้องกันให้กับ monster ตัวนั้น หนึ่งพันห้าร้อย จนกระทั่ง end phase ธาตุแสงเลเวลหนึ่งดาว Attack หนึ่งร้อย Defense หนึ่งร้อย นักรบเอฟเฟกสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้จากสุสานของเราออกนอกเกม และเลือกเปลี่ยนสภาพการต่อสู้ monster บนสนามได้หนึ่งตัว Damage Eater ธาตุมืดเลเวลสองดาว Attack หนึ่งร้อย Defense แปดร้อย อสูรเอฟเฟกใน turn ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเมื่อผู้เล่นฝั่งข้ามสั่งใช้งานเอฟเฟกของการ์ดที่มีผลทำ damage เราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานออกนอกเกมเพื่อทำให้เอฟเฟกของการ์ดใบนั้นไร้ผล และกลายเป็นเพิ่ม life point ของเราแทน ธาตุดินเลเวลสี่ดาว Attack หนึ่งพันห้าร้อย Defense หนึ่งพันหนึ่งร้อย เครื่องจักร tuner effect หากการ์ดมีถูกส่งลงสุสานโดยใช้เป็นวัตถุดิบการ synchro จนกระทั่ง end phase monster synchro ที่ใช้การ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หกร้อย แต่เอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผล ธาตุแสงเลเวลหนึ่งดาว Attack หนึ่งร้อย Defense หกร้อย นักรบเอฟเฟกในช่วง main phase เราสามารถส่ง monster ที่มีเลเวลหนึ่งดาวที่ไม่ใช่การ์ดใบนี้จากบนมือลงสุสานเพื่อใช้แบบพิเศษการ์ดใบนี้จากบนมือเราได้ ธาตุลมเลเวลสามดาว Attack หกร้อย Defense หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย นักรบเอฟเฟกหากการ์ดมีโจมตีการ์ดมีจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อย ในช่วงจบ damage step นั้น ธาตุดินเลเวลสี่ดาว Attack หนึ่งพันเจ็ดร้อย Defense หนึ่งพันหนึ่งร้อย นักรบเอฟเฟก turn ละครั้งเมื่อผู้เล่นฝั่งข้ามสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ monster บนสนามผู้เล่นฝั่งตรงข้ามที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษ เราสามารถทำการสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของ monster นั้นไร้ผลได้ ธาตุแสงเลเวลหนึ่งดาว Attack ศูนย์ Defense ศูนย์ ผู้ใช้เวท tuner effect ในช่วง main phase ผู้เล่นฝั่งตรงข้าม สามารถส่งการ์ดใบนี้จากมือลงสุสานเลือก monster effect ที่หงายหน้าบนสนามผู้เล่นฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวเอฟเฟกต์ monster ที่เลือกจะไร้ผลจนกระทั่ง end phase ธาตุดินเลเวลหนึ่งดาว Attack สามร้อย Defense สามร้อย สัตว์นกเอฟเฟกไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้กับ monster ที่มีพลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อยหรือมากกว่า โอ้โห ต่อมาดูเวทมนต์กันบ้างนะครับผม เวทมนต์ใบแรกเป็นเวทมนต์ปกติ เมื่อถูกสั่งใช้งานเนี่ยให้เลือก monster ที่หงายหน้าบนสนามของเราสองตัว และ monster synchro หนึ่งตัวกับ monster ที่ไม่ใช่ synchro หนึ่งตัวจนกระทั่ง end phase ของ turn นี้ พลังโจมตี monster synchro ที่ถูกเลือกจะกลายเป็นศูนย์ monster ที่ถูกเลือก ตัวจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับค่าพลังโจมตีตั้งต้นของ monster synchro ตัวนั้น เวทมนต์ปกติให้เลือก monster Synchro บนสนามหนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษ War Token ลงมาบนสนาม หนึ่งตัวโดยมีเผ่าธาตุเลเวลพลังโจมตีพลังป้องกันเท่ากับ monster Synchro ที่ถูกเลือก damage ความเสียหายจากการต่อสู้ที่เกิดขึ้นกับผู้เล่นจากการโจมตีของโทเค็นนี้จะกลายเป็นศูนย์ เวชฉับพลันเมื่อการ์ดใบนี้ถูกสั่งใช้งานให้เลือกเวทมนต์หรือการ์ดกับดักบนสนามหนึ่งใบเลือกเวทมนต์หรือการ์ดกับดักบนสนามผู้เล่นฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบจากนั้นทำลายการ์ดที่ถูกเลือกทั้งหมด เวทมนต์ปกติให้นำ monster Synchro ที่หงายหน้าบนสนามเรากลับ extra deck หนึ่งตัวและอัญเชิญแบบพิเศษ monster tuner จากสุสานลงมาบนสนามในจำนวนเท่าใดก็ได้ โดยมีผลรวมเลเวลเท่ากับจำนวนเลเวล monster Synchro ที่ถูกนำกลับเข้า extra deck ใน turn นี้เราสั่งใช้งานการ์ดนี้จะไม่สามารถอัญเชิญแบบ Synchro ได้ เวชฉับพลันให้เลือก monster ที่หงายหน้าตั้งป้องกันบนสนามผู้เล่นฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวเลือก monster ที่อยู่ในสภาพหงายหน้าตั้งโจมตีบนสนามเราหนึ่งตัวจนกระทั่ง end phase monster ที่เราเลือกจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับค่าพลังป้องกันของ monster ผู้เล่นฝั่งข้ามที่ถูกเลือก กับดักนะครับผมกับดักปกติให้เลือก monster ที่หงายหน้าบนสนามผู้เล่นฝั่งข้ามหนึ่งตัวใน turn นี้หากเราใช้แบบ Synchro เราสามารถใช้ monster ที่ถูกเลือกเป็นวัตถุดิบในการ Synchro ได้เราไม่สามารถเข้า battle phase ใน turn นี้สั่งใช้งานการ์ดใบนี้ เมื่อเมื่อผลรวมของค่าพลังโจมตี monster ที่หงายหน้าตั้งโจมตีบนสนามเราทั้งหมดอย่างน้อยสองตัวน้อยกว่าค่าพลังโจมตี monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนามผู้เล่นฝั่งข้ามที่มีพลังโจมตีน้อยสุดโดยให้จั่วการ์ดจาก deck ได้สองใบในที่เราสั่งใช้งานการ์ดนี้จะไม่สามารถเชิญแบบปกติพลิกหงายหรือแบบพิเศษได้และไม่สามารถเปลี่ยนการสภาพการต่อสู้ของ monster ได้ กับดักต่อเนื่องหากการ์ดนี้หงายหน้าบนสนามหาก monster อยู่ในสภาพตั้งโจมตีบนสนามเราถูกทำลายจากการต่อสู้ในช่วงคำนวณ damage ความเสียหายนั้น damage ความเสียหายจากการต่อสู้ที่เราได้รับจากการต่อสู้ครั้งนี้จะกลายเป็นศูนย์และใช้แบบพิเศษ monster เผ่านักรบที่มีเลเวลสี่ดาวหรือน้อยกว่าจากมือลงมาบนสนามตัวจนกระทั่งจบ damage step การ์ดนี้สามารถใช้ได้เมื่อ monster ที่หงายหน้าบนสนามเราถูกเลือกเป็นเป้าหมายการโจมตีโดย monster ที่มีพลังโจมตีมากกว่าโดยทำให้การโจมตี monster นั้นไร้ผลและให้นำการ์ดใบนี้ไปสวมให้กับ monster ที่ถูกโจมตี monster ที่สวมจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามความแตกต่างระหว่างค่าพลังโจมตี monster ที่โจมตีมากับ monster ที่ถูกโจมตี Buster Mode กับดักปกติให้บูชายัญ monster Synchro บนสนามหนึ่งตัวอัญเชิญแบบพิเศษ monster คำว่า Buster Mode ที่มีชื่อเดียวกับ monster ถูกบูชายัญด้วยวิธีนี้จาก deck ของเราลงมาในสนามสภาพตั้งโจมตีหนึ่งตัว กับดักปกติให้บูชายัญ monster Synchro บนสนามหนึ่งตัวจนกระทั่ง end phase ใน turn ถัดไปเรา damage ความเสียหายทั้งหมดที่เราได้รับจะกลายเป็นศูนย์ กับดักปกติเมื่อมีการสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดที่มีผลทำลายการ์ดบนสนามสองใบหรือมากกว่าโดยให้ทำให้การสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นั้นไร้ผลและให้ทำลายการ์ดใบนั้นด้วย เราสามารถใช้แบบพิเศษ Stardust Dragon จาก extra deck ลงมาบนสนามหนึ่งตัว deck มันก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่ง combo ของ deck เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราจะต้องอัญเชิญ monster Synchro เหล่านี้ อันนี้คือ Stardust Dragon ก็คือเลเวลสี่ดาว monster Synchro สี่ดาวกับ monster อ่าแล้วแต่ ถ้าสมมุติว่า deck นี้ที่ให้มามี tuner หนึ่งตัวมี tuner หนึ่ง มีอยู่สามตัว synchro อ่ะสมมุติเราใช้ตัวนี้ใช่ไหม อัญเชิญ Stardust ออกมา เลเวลสี่ดาว ก็ต้องหา monster ตัวที่มีเลเวลสี่ดาวออกมา อาจจะเป็นตัวนี้ อ่ะ สี่ดาวสี่ดาวออกมาเป็นแปดดาว พอมี Stardust Dragon ออกมาแล้วใช่ไหม เราก็มีตัวนี้ รวมกันจากแปดบวกสองก็เป็นสิบดาว ถ้าบอก monster synchro tuner หนึ่งตัว Stardust Dragon ก็นี่ ก็จะเกิดเป็นตัวนี้ Shooting Star ออกมาได้ แต่ถ้าตัวนี้กับ มังกรชำระบาป อ่ะเรียนคู่กันนะ มังกรชำระบาป กับ monster ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัว แปด เก้าดาวละ ขาด monster หนึ่งตัว อ่ะ อูหลงออกมา เก้า สิบดาวพอดี อัญเชิญเซเวียออกมาได้ แล้วถ้าไม่เล่น combo นี้ก็จะเล่นเป็นเอ่อ combo ของการ์ดนี้เสร็จกับดัก Buster Mode ก็จะออกมาเป็น Stardust Buster Mode ร่างนี้ ซึ่งถ้าถามว่าร่างไหนดีสุดนะ ผมให้เป็นร่างของ มัน ถ้าบอกว่าร่างไหนดีสุดนะ ตอนนี้ลังเลอยู่ระหว่างสองร่างก็คือเซเวียกับชูตติ้ง ซึ่งถ้าให้นะ ผมเลือกชุดเซเวียมากกว่า เพราะว่าเซเวียเนี่ย เมื่อผู้เมื่อผู้เล่นฝั่งตรงข้ามสั่งใช้งานเอฟเฟกต์เวทมนต์กับดักหรือเอฟเฟกต์ monster เนี่ย บูเชนการ์ดนี้ทำให้การสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนั้นไร้ผล และให้ทำลายการ์ดบนสนามผู้เล่นฝั่งตรงข้ามทั้งหมด เทอละครั้งสามารถเลือกทำให้เอฟเฟกต์ของฝ่ายตรงข้ามไร้ผลหนึ่งตัว แล้วเราก็สามารถ Copy เอฟเฟกต์นั้นได้เทอละครั้ง และในเครื่อง End Phase เนี่ยหากนำการ์ดใบนี้กลับเข้า Extra Deck อัญเชิญแบบพิเศษ Stardust Dragon ถือว่า combo มันโหดมากเลยนะ combo ของเซเวีย ซึ่งในหนังก็ ให้ combo อันนี้โหดอยู่เหมือนกัน เวทมนต์ที่เขาให้มานะ ก็มีการ์ดใบนี้ แต่ว่ามันต้องแลกกับมันเวทกับดักมา field เราด้วย นั่นเอง ของสามัญใน deck นี้ไม่ค่อยที่จะเยอะเท่าไหร่นะ มีการ์ดกับดักใบนี้ ก็ยังเพิ่มพลังโจมตี monster ให้เราได้อยู่ กับกับดักใบเนี้ยกับดักใบเนี้ยถือว่าดีนะ เมื่ออีกฝ่ายเนี่ย ทำลายการ์ดบนสนามเราสองใบหรือมากกว่าทำให้การสั่งใช้งานไร้ผลและอัญเชิญแบบพิเศษ Stardust Dragon ออกมาได้ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งด้วย คือแบบ สุดยอดจริงๆ deck ยูเซเวอร์ชันสามนี่ก็ถือว่าเน้นไปทางของ monster ในช่วง Buster Mode แล้วก็เซเวีย Shooting แล้วก็ synchro เป็น monster tuner แบบ เป็นของเสริมได้นะสำหรับ deck นี้ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ